สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราจะมารีวิวสินค้าที่ขายที่อีเวนต์เป็นเหมือนคาเฟ่ Fullmetal เนาะที่จัดขึ้นที่โตเกียวค่ะ ซึ่งของที่ขายในร้านเนี่ยมีเยอะแยะมากมาย เขาก็จะมีโซนที่ขายกู๊ดแล้วก็เป็นโซนที่เป็นคาเฟ่นะคะ ซึ่งเราอะจองคาเฟ่ไม่ทัน <laughs> ก็เลยอดกินไป ก็เลย เข้าได้แค่ตรงส่วนที่เป็นขายกู๊ด ซึ่งโชคดีของเราที่ตรงส่วนที่เขาขายกู๊ดเนี่ยไม่จำเป็นต้องเข้าคาเฟ่ก็ได้ก็ซื้อได้เหมือนกัน เป็นโชคดีมากๆเลย ตอนแรกเราแบบ fail มากที่แบบโอ๊ย จองคาเฟ่ไม่ได้ ไม่ได้ซื้อกู๊ด ก็โอเค ของที่เราซื้อมาเนี่ยไม่ได้ซื้อมาทั้งหมดนะคะ เพราะว่า ของขายเขามีเยอะมากจริงๆแล้วแต่ละอย่างอ่ะคือแบบ น่าหยิบใส่ตะกร้าหมดเลยอ่ะเราก็เลยเลือกมาแค่บางอย่างที่เรามีความรู้สึกว่าโอเค เราอยากจะซื้อเก็บแล้วก็ราคาไม่แพงจนเกินไปแล้วก็คิดว่า อย่างน้อยก็น่าจะมีโอกาสที่จะได้ใช้หรือเอามาตั้งโชว์ได้ง่ายๆนะคะ โอเค เราจะเริ่มที่อะไรดี เอาของชิ้นเล็กๆก่อนละกันเนาะตัวนี้นะคะเป็นเข็มกลัด นี่ชึบ ค่ะเข็มกลัดตัวนี้นะคะเป็น เวอร์ชั่นยากุโซกุโนฮิก็คือวันแห่งคำสัญญาเนาะจะมี ถ้าเกิดใน Fullmetal Alchemist Brotherhood เนี่ยก็จะมีชื่อตอนชื่อหนึ่งที่ชื่อว่ายากุโซกุโนฮิเลย ซึ่งในเซตนี้ก็จะมีตัวละครอยู่หลายตัวนะคะมีทั้งหมด18เราอะเลือกมา2อัน เราคาดหวังว่าเราจะได้เอ็ดเวิร์ดเอลเล็ก มาดูกันว่าเราจะได้หรือเปล่านะ
จริงๆ แค่สองอันไม่ซ้ำกันก็โอเคแล้วนะ
ใช่แค่2 อัน
จริงๆถ้าเปิดมี10แบบแล้วสองอันซ้ำกันเนี่ยเรียกว่าโคตรสวย
จะเรียกว่าดวงดีหรือจะเรียกว่าหรือว่าดวงซวยดี <laughs> ชึบชึบชึบโอ้
อ่าได้
นี่ค่ะ
น้องเหมยแบบเซีย
น้องเมยจ้างของเรานั่นเอง
วหมี่
ครับผมนี่นะ เป็นน้อง เราก็เพิ่งจะกดน้องมานะคะจากตู้ที่แล้วของเกม Fullmetal <laughs> ค่ะ อันนั้นเป็นน้องชุดนักเรียนนะน่ารัก น้องเหมยนะคะน้องเหมยหนึ่ง มาลุ้นกันโอกาสสุดท้ายเพราะเราซื้อมาแค่2อัน
ก็จะเป็นน้องเหมยตัวที่สอง
ชึบไม่ซ้ำแน่ๆเพราะเราเห็นเป็นสีน้ำเงินเมื่อกี้เป็นสีชมพู แต่สีน้ำเงินเนี่ยก็ไม่น่าใช่เอ็ดป่ะ พี่ลอยเหรอ
น่าจะเป็นเอาปะ
ลอยหรือเปล่า
เออ
ชบิง ตึดึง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  อัลฟองเซคุงไม่เอาพี่มาด้วยแล้วลูก <laughs> แล้วนี่เป็นเวอร์ชั่น หลังจากที่ไปที่บริกส์แล้วด้วยนะ เพราะว่า ผมขาดไปแล้ว ผมโดนตัด <laughs> อ่ะ เฮ้ย แป๊บนึงนะ นี่มัน คู่จิ้น <laughs> อ๋อ เราได้มาเพราะว่าให้น้องคู่กันนี่เอง โอเค อันต่อมา อ่ะ เป็นอันเล็กอีกอันหนึ่งนะคะ ก็คือตัวนี้ ชึบ ตัวนี้เป็น standee เป็น acrylic stand key holder ก็คือจะเป็น standee ที่สามารถตั้งได้ตัวน่าจะมาเท่านี้เนาะ ตามไซส์ของอันนี้นะคะ ตัวมาเท่านี้ แล้วก็ตั้งได้ แล้วก็บนหัวก็จะมีพวงกุญแจห้อยได้เหมือนกัน ก็คือจะตั้งหรือจะห้อยก็ได้นะคะ อันนี้มีทั้งหมด 6 แบบ จำไม่ได้ว่ามีอะไรบ้าง แต่ที่แน่ๆเนี่ยก็จะมีสีตัวนี้ ก็คือมี L มี S เนาะ มีลอย แล้วก็มีลิซ่านะคะ มาลุ้นกัน เห็นสีแดงๆ คิดว่าเราได้อะไร
อ้าวเอสไง
ชุบ อ่ะ <laughs> ฐาน เอ้ย
เขียนว่าอะไรนะอ่านไม่
ลิซ่าฮอกอาย
อ๋อ
คือฐานเนี่ยที่เห็นลักษณะแบบนี้อ่ะเดี๋ยวเราเอาออกมาก่อนละกัน อ่ะ นี่ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นลิซ่า แล้วก็เป็นฮายาเตะเนาะ ก็คือ ถ้าเราจึ๊บจึ๊บไปเนี่ย อ่ะ อันนี้ตั้งได้เนาะ ตั้งได้แบบนี้ ปึ๊บ ตรงนี้ก็คือเราสามารถตั้งได้แบบนี้นะคะ แล้วก็ข้างบนตรงนี้ไม่รู้มือโดนไหม ข้างบนเนี่ยแหละจะเป็นที่เอาไว้ห้อยพวงกุญแจนะคะ ซึ่งเขาก็จะให้พวงกุญแจมาด้วย แต่ถ้าเกิดว่าเราสังเกตดูที่ฐานเนี่ย เราจะเห็นว่าฐานเขาอะมันดูเป็นแบบมี เหมือนคล้ายๆจิ๊กซอว์ ให้ต่ออยู่นะ ก็คือถ้าเกิดว่าเรามีครบเซตทั้งหมดอะค่ะ เราก็จะเอามาต่อปุ๊บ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 เป็นวงแหวนแปรธาตุได้ เสียดายเนาะ มีไม่ครบอะ
มีตั้งหลายแบบซื้ออันเดียวคงครบหรอก
<laughs> แต่อย่างน้อยถือว่าเรายังได้ตัวละครไม่ซ้ำนะคะ ต่อมา เนื่องจากเราเป็นคนที่แบบว่าชอบสุ่มกาชา ก็เลย <laughs> มีของสุ่มหลายอย่าง แต่ว่าของสุ่มแต่ละอย่างเนี่ยซื้อมาอย่างละหนึ่ง <laughs> แล้วก็คาดหวังว่าจะได้เอ็ดเวิร์ด <laughs> ค่ะ ต่อมาอันนี้นะคะจะเป็น trading postcard นี่ ค่ะ ซึ่งตัวโปสการ์ดอันเนี้ยก็ข้างในนะคะ จะมี2รูป แล้วก็มีทั้งหมด 30 แบบ มาลุ้นกันว่าจะได้อะไร
เราจะสุ่มให้ครบนะครับ โดยที่มีทั้งหมด 30 แบบแล้วเราซื้อ 1ซอง
แต่เราซื้อมา 1 <laughs> ชึบ
โอ้โหพี่ก้าม
พี่กล้าม หลุยส์อาร์มสตรองเหรอ <laughs> อ๋อ โอ้ยมีฮิลส์ด้วย
คนที่ตายคนแรกๆอะนะ
เป็นรูปที่ดีนะคะ อ่ะ อีกรูปหนึ่ง ฮะชุบ
โอ้
โอ้ ก็เราก็จะได้เป็นทางฝั่ง ทหารนะคะ ทางฝั่งกองทัพ แล้วก็ฝั่งฮอมันครูส ไหนเอ็ดเวิร์ดผมอะ ผมยังไม่ได้เอ็ดเวิร์ดเลย
อยู่ตรงกลางอะที่หายไป
ต่อมา อันนี้จะเป็นมินิชิกิชินะคะ ซึ่งมินิชิกิชิอันนี้ จะมีทั้งหมด 8 แบบ และแน่นอนว่าเราก็ซื้อมาแค่หนึ่ง และเราก็อยากได้เอ็ดเวิร์ด <laughs> จะดึงจะดึกดึงปั๊บปาดีดีดา ชุบ
ว้าว
ว้าว อย่างน้อยก็มีเอ็ดเวิร์ดในรูป <laughs> อุ้ยดีจังเลย เป็นรูปที่ดีมากเลยค่ะ ภาคสกาสินะ โชว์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  happy ต้องหากรอบรูปมาใส่อะไรเอาจริง
ขนาดนั้นเลย
ขนาดนั้นเลย อ่ะ ต่อมาเหลืออีก3อย่าง เหลือ3อย่างเท่านั้นเอง ซึ่งเป็น3อย่างที่ไม่ได้สุ่มนะคะ <laughs> อ่ะ เอาอันนี้ก่อนละกัน ของชิ้นเล็กๆนะคะ ตัวนี้จะเป็น ตัวนี้นะคะจะเป็น playing card ไม่แน่ใจ อ๋อ ข้างในเนี่ยน่าจะเป็นลักษณะประมาณนี้ อ่ะ เขาก็มี ให้ ก็คือไพ่ เนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าข้างในลายเป็นประมาณไหนนะคะ แพ็กเกจก็โอเคอะให้ดูข้างหลังอีกรอบ เมื่อกี้ฉลากมันน่าจะไม่เห็น
โอเค
โอเค ปรึ๊ด นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นด้านหลังของการ์ดนะคะ ก็อันนี้ คงไม่ได้ให้ดูทุกอันนะ ก็หลักๆก็ มัน เราให้ดูได้ไหมนะ มันแบบว่ามีความเป็นไพ่หนักมากเลย เรา ให้ดูรูปเดียวแล้วกัน <laughs> อันนี้นะคะ นี่คำนี้ค่ะ ปรึ๊ด ครั้งหน้าที่เธอร้องไห้หรือจะให้เธอร้องไห้เพราะความสุข ใช่ไหม ใช่ ที่พูดกับวิลลี่นะคะ ดีงาม มีไพ่โจ๊กเกอร์ 2 ใบนะคะ จะเป็นอันนี้ ต่อมาก็จะเป็นตัวนี้ค่ะ เป็น Fullmetal Alchemist Cafe Box เป็น Special Box แล้วก็โปสการ์ด จะมีทั้งหมด 10 ใบ ให้ดูข้างๆ ไม่เป็นไร มันเป็นกล่อง อันนี้ข้างหน้านะคะ แล้วก็อันนี้ด้านหลัง แล้วก็จะเปิดออกมาฟรึบ นี่ โปสการ์ดข้างในเนี่ย คิดว่าไม่น่าจะสุ่มนะ อันนี้มีสมุดมาให้นะคะ สมุดเขียนว่า Fullmetal Alchemist Cafe Box ครบรอบ 20 ปี นี่ ข้างในก็ โอ้ ข้างในก็จะมีรูป สวยๆ เยอะแยะมากมาย อย่างนี้นะ จึ๊บ นี่ ที่เหลือ ไปซื้อแล้วก็ดูเอง <laughs> แกล้งแกล้ง แล้วก็ตามชื่อนะคะ ก็จะมีโปสการ์ด 10 ใบ อันนี้เป็นโปสการ์ด ขอดูหน่อยว่ามีลายอะไรบ้างนะ อุ้ยสวยมาก โปสการ์ดสวยมาก ไม่แน่ใจว่าในกล้องจะเห็นขนาดไหน แต่ว่ามันไม่ใช่ มันไม่ได้เป็นกระดาษธรรมดา มันจะแบบ มันจะมันๆอ่ะ มีเคลือบมันด้วยอ่ะ
เห็นว่าเป็นเคลือบมันนะ
นะ แล้วก็ข้างหลังนะคะ ก็จะเขียนว่า Fullmetal Alchemist แบบนี้ด้วย สวยมากจริงๆ มันจะมีส่วนที่มันเคลือบมันแล้วก็เคลือบด้าน มันทำให้แบบโปสการ์ดดูมีมิติค่ะ เราจะเปิดให้ดูทุกอันดีไหมนะ หรือว่าเราจะให้ดูแค่บางอันดีนะ ยังไงดีนะ เปิดให้ดูแค่บางอันละกัน ค่ะ ถ้าเกิดว่าใคร อยากได้รีวิวแบบเต็มๆ ก็ลองคอมเมนต์บอกไว้ละกันนะ เดี๋ยวเราจะได้ถ่ายให้ดู ให้ดูทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็ที่นอกเหนือจากนี้ก็คือด้านหลังหลังจากที่เรายกโปสการ์ดออกมาแล้วเนี่ย ตรงนี้ก็จะมีลายด้วย นะ สวยงาม นะคะ เราอุตส่าห์ซื้อสมุดเพื่อที่จะเอามาเก็บโปสการ์ด หรือว่าเก็บการ์ดที่ไซส์ประมาณเนี้ย แต่ดูท่าทางแล้วก็น่าจะต้องเก็บไว้ในกล่องเหมือนเดิมนั่นแหละ <chuckles> เพราะว่าเขามาเป็นเซตของเขานะคะ ต่อไปชิ้นสุดท้าย อันนี้ไม่มีอะไรมาก ก็เป็นแฟ้ม ค่ะ ก็จะเป็นแฟ้มเก็บ ไซส์ของ โปสการ์ดนั่นแหละ อันนี้เมื่อกี้ข้างหน้าเนาะ อันนี้ข้างหลัง ครับ ข้างในก็ไม่น่าจะมีอะไรมากนะ ก็จะเป็นอันนี้นะคะ ก็เป็นไซส์โปสการ์ด ซึ่งเมื่อกี้เนาะ เราได้โปสการ์ดจากการสุ่มของเรามา เมื่อกี้2อันนี้นะคะ 2รูปนี้ แล้วก็มาใส่ เป็นแนวตั้งทั้งคู่เลย ปกติเวลาเพื่อนๆใส่โปสการ์ดเนี่ย ใส่หัวไว้ด้านไหนเหรอ <chuckles> ใส่หัวไว้ด้านไหน หรือว่าขึ้นอยู่กับว่าจะเปิดด้านไหนเหรอ นี่นะคะก็ใส่ไปแล้วเรียบร้อย ถ้าเกิดสมมติว่าเพื่อนๆไปซื้อกู๊ดนะคะ ทุกๆ 2,000 เยน จะแถมโปสการ์ดอีกด้วย ซึ่งเราได้มา 4 ใบ
รู้เลยซื้อไปเท่าไหร่นะครับ
รู้เลยว่าซื้อไปเท่าไหร่นะคะ อึบชึบชึบอ่ะ ก็คือโปสการ์ดเนี่ยที่เขาแถมมานะคะ อันนี้ก็คือเขาจะแจกเนาะ จะมีแบบนี้นะ นี่ อันนี้เราสุ่มได้ S กับ Greed นะคะ <laughs> แล้วก็อันนี้ นี่ ก็คือคู่พี่น้องกับคู่พ่อลูกที่ไม่ได้เป็นพ่อลูกแท้ๆนะคะ โปสการ์ดเนี่ย ถ้าเกิดสมมุติว่าเราซื้อครบ 2,000 ใช่ไหม แล้วเขาเนี่ยที่เคาน์เตอร์อะค่ะ เขาจะมีให้เลือก มันจะมี 2 เซต จะมีเซต A กับเซต B เขาก็จะมีบอกเอาไว้เลยว่าเซต A จะมีรูปอะไรบ้าง เซต B มีรูปอะไรบ้างเนาะ อันนี้เราก็เลือก เนื่องจากเราได้ 4 ใบ เราก็เลยเลือกเซต A มา 2 แล้วก็เซต B มา 2 ก็เลยได้ตามนี้นะคะ โอเค ก็สำหรับการรีวิวนะคะ ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ สำหรับเพื่อนๆที่อยากจะไปช้อปปิ้งเหมือนกัน หรือว่าอยากที่จะไปทานคาเฟ่ ไปกินแบบอาจจะเป็นแกงกะหรี่ <laughs> อะไรอย่างนี้ที่มีการแบบตกแต่งหน้าตาเป็นของ Fullmetal นะคะ ก็สามารถเข้าไปจองได้ที่เว็บไซต์ด้านล่าง เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ข้างล่างนะคะ สามารถตรวจสอบได้ว่าเวลาไหนวันไหนว่างหรือไม่ว่างเนาะแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครที่ไม่สะดวกที่จะทาน ถ้าเกิดว่าคาเฟ่มันเต็มแล้วเนี่ย แล้วเราแบบไม่สามารถไปทานได้ แล้วจะไปซื้อกู๊ดอย่างเดียว ก็ไปได้เหมือนกันนะคะ เราก็จะทิ้ง location เอาไว้ข้างล่างนะคะ อยู่ที่โตเกียวที่ Shinjuku ใกล้ๆสถานี JR Shinjuku เลยไปไม่ยากค่ะ แต่ว่าอีเวนต์เนี้ยเขาจะจัดถึงแค่วันที่ 7 พฤษภาคม 65 เท่านั้นนะคะ ซึ่งวันนี้วันที่ 2 <laughs> เหลือเวลาอีก 5 วันไม่ถึง 1 อาทิตย์แล้วนะคะ ก็รีบไปกันนะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่ได้ไปโตเกียวก็ plan ไปที่นี่ด้วยนะ จะได้ไปช้อปปิ้งซื้อของกัน โอเคค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ เอาไว้เจอกันใหม่ บ๊ายบาย